お帰りなさいませ、ご主人様。おいお前、邪魔だ。
11,878 คูปอง เอาไปให้หมดเลยครับ Dimension Breaker skin ใหม่ของไอริเอาไปให้หมดเลย ของมันต้องมี เกมมันส่งควายให้ผม2ตัวโตโร่ skin ระดับ Dimension Breaker ID ของกายหงิดไม่มีทางพลาดสัก skin อยู่แล้วครับทุกคนแล้วเราก็ซัดกันไปรัวๆต่อครับผม roll ที่ 30 แล้วก็เกลืออย่างต่อเนื่อง roll ที่ 40 ก็ยังคงเกลืออย่างต่อเนื่องอยู่ดี เข้าการันตีตั้งแต่การ์ดแรกเลยนะครับทุกคนเปิดได้สวย การ์ดไอริ Dimension โอ้โห โคตรงามอะครับ ID ของกายหงิดขึ้นชื่อเรื่องเหมาทุก skin อยู่แล้วครับล้างตู้ทุก skin โดนการันตีทุกจังหวะของกาชาเรื่องจริงไม่เชื่อเพื่อนดูดูนะครับผมจะต้องกดอีก3ครั้งถึงจะได้รางวัลจากการ์ดอันที่2ดูครับเป็นไงครับการันตี2ครั้งติด <laughs> นี่แหละคือกายหงิดนี่แหละคือกายหงิด ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลนี้ยินดี ใบที่2มาแล้วครับผมและใบที่3ไม่ต้องสืบครับทุกคนกด5ครั้งเพื่อรับการันตีนี่นะครับครั้งแรกครั้ง2ต่อ ดูครับไม่มีทางได้ก่อนครั้งที่3ดูนะก็ยังไม่มาและครั้งที่4ไม่มีทางได้ผมรับประกัน และก็การันตีครับครั้งที่5หรือว่า roll ที่150นั่นเองสุดยอดไหมล่ะครับทุกคน ID ของกายหงิด really good เอาเกลือและเกลือก่อนเพื่อประหยัดคูปองของเราไปครับที่รู้แม่งต้องมีโตโร่นั่นไงล่ะ1ตัวไปอีกทีหนึ่งก็ยังคงเกลืออย่างต่อเนื่องไปอีกทีหนึ่งโตโร่มาอีกตัว ผมบอกแล้วนี่แหละคือพลังของกายหงิดเกลือแบบ เอาสุดทุกการันตีทุกด่านทุกตู้ล้างแบบล้างสุดล้างแม่งทุกขั้นผมยังชอบให้กายหงิดขอบคุณนะวันหลังไม่ต้องแล้วก็การันตี5ครั้งสุดท้ายครับทุกคนกดไปเลย เพื่อนๆไม่ต้องลุ้นครับยังไงก็การันตีเห็นไหม3ครั้งสุดท้ายฮันแน่ เหลือ2ครั้งสุดท้ายเพื่อนบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเกมคงไม่ใจร้ายให้กายเหมาทุก skin ล้างตู้ทุกขั้นหรอกเกมไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกคอยดูครับผมบอกเลยว่ามันให้กูเหมาทุกขั้นแน่นอนคอยดู ใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆกูบอกแล้ว โอเค ล้างแม่งทุกจังหวะของการสุ่มกาชา สวย250 roll แบบเต็มข้อตีได้ Dimension Breaker มาของสำหรับ ID ของกายงี กูขำเลยร้องไห้ว่าเมื่อกี้ 6,188 คูปอง นี่ผมเสียคูปอง 6,000 ปองเพื่อสาวเมฆกันหรือครับเนี่ย
主人に気に賃金をもらえるといいのだが。
เหนียนเหนียน โว้ จริงๆไอรีเนี่ยผมชอบ skin ปลากัดที่สุดในบรรดา skin ของไอรีแล้วนะครับแต่สาว mage อาจจะเปลี่ยนใจของผมได้
主人の気に入られ、
ถ้าคลิปนี้ทำคอนเทนต์ใครคือกายหงิดตัวจริงเนี่ยผมว่าง่ายมากเลยนะครับทุกคน
賃金をもらえるといいのだが。
เพราะกายหงิดต้องมารีวิว skin ใหม่ Dimension Breaker อยู่แล้ว เปิดมาไอรี Dimension Breaker เราก็ลอยอยู่บนรอยแยกมิติเวลาแบบโกโก้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องไปรีวิวสิ่งนี้ก่อนผมชอบลืมรีวิวทุกคนท่า warp อ๋อพอ warp แล้วแป้งเป็นสาว mage แล้วลูกค้าก็บิดไปแล้ว
おい待て、
ตามไปเก็บอันนี้มาทุกคน
支払いがまだだ。
ตามไปดิครับ <laughs> มันมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเสียงเอฟเฟกต์เมื่อกี้ไอ้เหยาไม่ได้ใส่นะทุกคน
崇高なる次元の悪魔を送り込むだけだ。
เป็นเสียงของเกมนะครับ
お前。
คนไหนตัวจริง เฮ้ย ถ้าเล่นเนี่ยง่ายเลยนะครับ เดาออกอยู่แล้ว อุ้ย ผมเห็นตัวอะไรอยู่ข้างหน้าด้วย แก๊กแก๊กแก๊ก ไม่ดึง buff ออกด้วยนะ เดินมาเข้าพุ่มเลย โหนาตยาก็รอเซตด้วย ล่างสามเลยไหมเนี่ยเฮ้ยพวกมึงปล่อยคลิปกลางเข้ากันทำไมเนี่ยเฮ้ยมาอยู่อะไรกับกูกันเยอะแยะแล้วก็มีท่าเต้นนะทุกคนที่เพิ่งได้มาอ๋อ
チリソースもケチャップも赤色なのに、なぜオムライスだけなんだ？チリソースも美味しいのに。
เหมือนตอนเปิดตัวครับผม รอยแยกมิติเวลาตึงๆ
お前の出番だ。
แล้วผมใส่เวเลสเลย ผมใส่เลยผมใส่เลย
終わりだ。
ผมใส่เลย ผมกลับไปแจ๊ะหน้าหนึ่งทีแล้วผมก็เดินออก โอเค แต่กูโดนควงอยู่ดี เรียบร้อย กูเจ็บกว่าครับทุกคน สรุปกูขาดทุน เฮ้ยแต่ผมไม่โดนควงรอบนี้ โอเค เทคุ้มกว่า คุ้มกว่า คุ้มกว่าอุ้ย แล้วคลิปน่ารักมากเลย เพิ่งสังเกต ทุกคนดูคลิปนี้ชมพูเชียว น่ารักจริง ไปไหนเนี่ยเวเลส เห็นคลิปชมพูแล้วไม่กล้าตีหรือเปล่าผมสี่แบบนี้ผมรอซ้อนเสร็จเวลาแบบนี้ได้หมด ได้หมด ได้หมดนี่พนักงาน
人間らしく生きる術を学ぶためだ。
นี่พนักงาน เร็วเร็วมาแล้ว ฟัน สวย เก็บฟันไปได้อย่างสวยงาม แล้วก็แดดตี แดดตี ค่อยๆ เกาก้นจนตาย เกาก้นจนตาย ไม่นะผมจะไม่ฆ่ามันดาเพราะถ้าเกิดเราจะเป็นดาวที่ต่อต้องทำท่าเลยทุกคน คน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกูหัวเราะอยู่กูหัวเราะอยู่ เร็วเร็ว ถ้าเราจะเล่นไอดีแล้วเราอยากเป็นดาว TikTok เราต้องใช้กับหลัง flicker ไอริไม่ต้องรีบครับใจเย็นใจเย็นครับไอริเป็นตัว late มากต้นเกมอ่ะอาวุธในมือมันไม่ใช่กระบี่ครับเป็นไม้จิ้มฟัน พอ late game เนี่ยมันถึงจะเป็นกระบี่กระบอง เฮ้ยเวเลสปล่อยคลิปครับป้อมนี้ก็สวยดีครับ แล้วก็รอดักเวเลสเลยครับผมเราจะคัดมัน
限界を超えられる。
ให้มันเสีย creep lane แบบตึงๆเวเลสปล่อยป้อมล่าง
学校に来たのは
อ๋อเขาไปรีเหรอมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะอย่าโดนท่า TikTok อีกรอบหนึ่งเปล่ามาดิมาดิดูโน้ตสลีคุกคีขาป้อมครับผมแตกไป
人間らしく生きる術を学ぶためだ。世界には守るべきもの。
แบบนี้ยาวๆขอขโมยเลือดหลังป้อมนะแล้วก็เอาป้อมไปด้วยเลย
ね、たんだ。
ขอบคุณสำหรับป้อมครับ
オーナー
แล้วเราได้ตัดยิวแล้วถึงเวลารังแกเวเรสอุ้ยซานิสมารับแทนเวเรสแล้วมึงมาดิสนิทนายสนิทหรอนายสนิทหรอนายสนิทหรอไว้สองนะไว้สองนะกูแข็งก่อนกูแข็งก่อนแล้วพอเราออกมาเราดาวกระจายไปปุ๊บเราก็แดดตีแล้วเราก็อันตีดูโนอัคลีคุกคีคุกคักคุกคักทำไมเขาหัวเราไม่ออกพอโดนฟอนเขาที่หน้าคุกคีแบบนี้ ไอรีตัวนี้
一緒に。
สาวเมย์คนนี้มีความฝันจะเป็นดาว TikTok ครับทุกคนเข้าไปดิครับ ดาว TikTok มาแล้วดูโนไอคลีคุกคีคุกคีคุกคีแดดฟันไป3ทีครับ นายสนิทแล้วก่อนครับเพื่อนไปครับแดดฟัน ออนสล็อตป้ายคิวสวยๆตึงๆดาว TikTok ครับทุกคน <laughs> กูไปสดกูไปสด
แกมันก็เก่งแต่หนีเท่านั้นแหละ
แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหไอ้
捨てたら
อุ้ย
オーナーから説教を食らったよ。
อุ้ย เล่นได้นะเล่นได้นะผมเข้าไปล้วง mage ให้เข้าไปล้วง mage ให้ โอเค mage ตาย นี่แน่ อันนี้ไม่ต้อง ulti ก็ได้ครับทุกคนไล่เอามันที่ไฟจิ้มก้นเลย มาแล้วครับ ความฝันที่อยากเป็นดาวที่ตอนลมดาวใจโดนสองตัวนี้ก็สวยจัดเลยดิดูโน้ตคนนี้คุกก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 ี้กูออกมาก่อนเทตายครับไปดาวใจ สวย สนิจ๋าบูอยู่ตรงนี้นะถ้าอยากได้ก็ลองเอาหน้ามาเช็คดู มาสิมาสิมาสิสนิ
学校に来たのは
มาแล้วมาแล้วมาทุกคน
人間らしく生きる術を学ぶためだ。
นาตายา
お前はもう死んでいる。
ดาวกระจายเข้าหน้าแดดฟัน2ทีเจ็บๆหลบ skill มันได้ทุกดอกครับทุกคนแล้วดาวกระจายไปโดนไป3ตัวนี้กูแดดฟันยับยับแดดฟันยับยับดูโน้ตคือลีคุกกี้คุกคักคุกคักแล้วเราล้ำแบบล้ำสุดล้ำสุดแดนทั้งวันระดับแดงมาดับแดงมามาดิมาดิขนองนองใจมากช็อตนี้เข้ามาดิ มันจะดึงกู ไม่ต้องดึงกูเข้ามาหาเข้ามาหาเข้ามาหาแล้วกูแดดฟันไวโอเลตตายไปหนึ่งตัวครับผมแล้วเซเนลลงมาแบบนี้ก็เห็นก็เล่นต่อยาวๆดาวกระจายโดนอีก2-3ตัวแดดฟันแดดฟันแดดฟันมาเด้มาเด้มาเด้ โซนด้วย damage ครับไอ้นี่ของเรา แจ็คดึงไปแล้วช็อตนี้ถือเวลาดาวด้วยต่ออย่างทุกคน ยังเดี๋ยวตายอีก อุ้ย ดาวด้วยต่อ
โซ่อนาคต
อยากเป็น จะเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
イクトス・カルバリア。
ปุ๊บออกมาแล้วปุ๊บออกมาแล้วผมดาวที่ตองช็อตนี้กูไปไก่ปูไก่ปูนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคครับช็อตเมื่อกี้นะประมาณ 200K follower ดาว TikTok ครับ จริงๆดาวกระจาย flicker ใช้น้ำช่ำมันดีมากนะทุกคน <laughs> แต่ผมชอบเห็นไฮไลท์แบบเหมือนช็อตแรกผมอะ <laughs> ที่แบบมึงไม่ต้องดาว
自分の悪魔を送り込むだけだ。
flick มึงก็ฆ่าได้แต่มึง flick เอาเท่อะ ผมก็เลยเอาบ้างครับอยากเท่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 ได้ฟันไป3ทีเวเลสบอกไม่ไหวไม่ไหวอยู่ในป้อมก็ไม่รอดแล้วก็อย่างแดนออกมาได้แล้วหลบฮุกแบบดิจิตอลก็มาเด้ครับผมตุยครับเซฟิล่าช่วยเพื่อนหน่อยครับผมอุ้ยดาวใจโดน3ตัวนี้กูเข้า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 กูตาย เล่นมาละ เล่นมาละเพื่อนเล่นมาละเล่นมาละเล่นมาละผมเก็บดาวกระจายไว้เป็นท่าช็อต TikTok ดีไหมไม่ได้นะครับทุกคนต้องยูโนอัลคอลิคุกกี้เพื่อเก็บ2แล้วครับลาก่อนไวโอเลตน้องชายแบะแบะฟันโป๊ะเรียบร้อย double kill แล้วเตรียม triple kill ต่อในเวลาอันสั้นครับผมได้ครั้งเดียวเสียดาย เก็บ stack ปุ๊บปั๊บไอ้นี่มันจะ hook มาฆ่า
パンは美味しいんだ。
ตัตยา รู้จักดาวด้วยต่อไหมเพื่อนด้วยต่อไหมเพื่อน
ต่อไปเพื่อน
ไอ้สัตว์ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่ได้อยู่ <laughs> ไอ้ป๊อปตีกูอีกแล้ว คีบเข้าไปดิคีบโอเคคีบเข้าแล้วตีป้อมได้ป้อมแตกแล้วเพื่อน แปลเป็นสาว mage แป๊บ
お会計はこちら。
ชวนเขาจิบชาดีกว่า จิบชากันไหมเราเปิดร้านอยู่ เฮ้ยมันจะตั้มผม
向こうでは決闘で物を手に入れるんだ。
เดี๋ยวนี้ไม่มีลงไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยไอ้ซานิสซานิสห้าวจังอะซานิสมึงห้าวจังอะเพื่อนมึงห้าวจังอะหลบกูก่อนโอเคสวย ไปนี้น่าจะได้อุ้ยโดนดูดโดนดูดอุ้ยมีล้างพอดีเยี่ยมกูดเยี่ยมกูดเยี่ยมกูด แดดฟัน ตะวันใจโดนไหมอ่ะโดนแบบนี้เรียบร้อยกูได้ก็เกิดกูลำยาวตะวันใจดับโดนสองตัวแล้วเข้าไปแดดฟันไวโอเลตกูตาย
大切なものを壊したらこうなるんだ。
เฮ้ย mega kill mega kill เอาไปกู mega kill หน่อย
世界よ。
mega kill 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 เย้ mega kill ไอรีเดมิชันเบเกอร์สวยๆครับผมแล้วไม่ตาย
私の大切なものを壊したらこうなる。
ฮะ ใช่งงเหมือนกันเมื่อกี้โปครับทุกคนโปอมตะ ไม่ตายเฉย yes เยิบเยิบเนียนเนียนเนียนจุ๊บจุ๊บ mage ไกหงิดนะทุกคนเป็นไงบ้างครับทุกคนกับ ไอริ Dimension Breaker ครับผมสวยนะผมชอบคลิปสีชมพูของมันมากเลยอะน่ารักสุดๆเป็น skin ที่สวยทั้งในเกมและนอกเกมเลยนะครับในเกมก็สวยนอกเกมที่ cos โดยมุกวรณิตก็สวยเหมือนกันครับทุกคนไปหาดูได้ในเพจการีน่าครับทุกคนพูดถึงเพจการีน่านะ ฝากด้วยนะครับ GM เหมามาหลาย skin ติดแล้วนะเหมาแบบเหมายับอะให้ผมได้ประหยัดปองบ้างว่ายอันนี้ว่าย วันนี้ไม่แน่ใจว่าผมดูเหนื่อยๆหรือเปล่านะในคลิปผมเพิ่งกลับมาจากงาน Thailand Game Show แล้วก็จัด skin นี้ต่อเลยแต่รู้สึกว่าเสียงเนี่ยเริ่มไปนิดนึง <laughs> ถ้าไม่เต็มที่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนแต่ขอบคุณเพื่อนมากครับที่เข้ามารับชมกันถึงตรงนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งกำลังใจไปไกลจะเด้านะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ